รถเมล์ทำคนดูอินซีนกราบเมียขอหย่าค่ะกอดชู้ขอรักกับเมียขอหย่าค่ะซีนนี้เนี่ยทำคนลุกคนดูอินจัดชวนหัวร้อนแทนเลยเรียกได้ว่ากำลังได้รับละครที่เป็นเรตติ้งจริงๆแล้วค่ะสำหรับเรื่องแม่เบี้ย 2021 เมื่อโชคชะตานำพาชนะชนมาเจอกับเมขลาจนเกิดเป็นความสัมพันธ์อันซับซ้อนที่ไม่อาจถอนตัวได้ก็เพราะว่าชนะชนเองเนี่ยมีไหมแก้วที่เป็นภรรยาและลูกอยู่แล้วนั่นเองค่ะทำให้งูเจ้าที่เฝ้าคุ้มครองเมขลาออกมาแสดงตัวและคอยเฝ้ามองเขาและดูเธออยู่ตลอดเวลาความลี้ลับงูที่จะเป็นต้นตอของปริศนาและสายน้ำแห่งอดีตณเรือนบาปกำลังจะนำพาทุกคนสู่วังบนแห่งแรงกรรมสำหรับละครเรื่องแม่เบี้ยในตอนนี้นะคะก็ออกอากาศทางช่อง7สีค่ะใน EP ที่ 9 นั่นเองซึ่งเนื้อเรื่องก็กำลังดำเนินไปแบบสุดยอดเลยแหละค่ะเข้มข้นจริงๆกับอีกหนึ่งฉากที่รับการชื่นชมอย่างมากจากแฟนละครนะคะก็คือฉากที่ว่าชนะจนเนี่ยไปขอเลิกกับไหมแก้วที่บ้านค่ะเป็นซีนที่อารมณ์ของรถเมย์เองเนี่ยถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆเลยจนคนดูสงสารกันทั่วบ้านทั่วเมืองทำให้คอมเมนต์ IG เนี่ยแตกกระจายกันเลยทีเดียวแล้วค่ะจะเป็นยังไงแต่งานนี้นะคะต้องบอกเลยเลยค่ะว่าชาวเน็ตพร้อมใจการติดแฮชแท็กอยู่ทางฝ่ายของเมียหลวงกันเพียบเลยแล้วค่ะเป็นยังไงมาติดตามชมกันค่ะ